นี่คือเป็นหน้าผาของภูทอกนะครับ ที่เราตามหานะครับทุกคน ก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะไปทั่วนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราปิดคลิปไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับวันนี้นะครับก็คือถ่ายวันเดียวกันนั่นแหละครับก็คือเราจะเดินขึ้นไปชั้น7ครับทุกคนคือเราเนี่ยจะเดินขึ้นไปชั้น7นะครับ
ชั้นห้า ผมชั้นห้า
นี่ครับตอนนี้ทางขึ้นชั้น7นะครับเดี๋ยวเราถามเด็กก่อนนะครับว่าไหวไหมน้องปุ้นไหวไหม
ไม่
ฮะ
ไหว
ไม่ไหว ไปน้องปุ้นเดินตามมานะ นี่ครับ
ทางนี้มัน
เด็กบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไหวครับเพื่อทุกคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์กด ติดตามนะครับกดไปเลยนะครับกดอะไรก็กดไปเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อย น้องปุ้นระวังเด้อ ข้างบนนี้นะครับ
โอ้ยบันได
จะเป็นชั้น7
โอ้ยมือ
มาน้องปุ้นขึ้นมาพักตัวนี้มา ซึ่งผมเองนะครับก็ไม่เคยมานะครับมาน้องปุ้นมาเดินข้างหน้ามา ซึ่งผมเองนะครับก็ไม่เคยขึ้นมาถึงชั้น7เลยนะครับทุกคน เพราะว่าปกติจะขึ้นมาถึงชั้น6เนาะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแยกนะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้เลยกันไป ทางนี้ นี่คือชั้น7นะครับชั้นสูงสุดแล้วนะครับ
น้องวุ้นชอบแบบนี้ทางแบบนี้
ฮะ ยู มาน้องปุ้นมาเดินข้างหน้ามา
แล้วคุณว่านี่นะน่าจะเป็นป่าอเมซอนนะ
ปลาเมซอนจังไหนไป
ป่าอเมซอนจะมีงูตรงนี้
ไม่ต้องพูดไป แล้วก็เดินขึ้นไป
ทางนี้ก็ง่าย
อ้าว ทางตันไหมนี่ ไม่น่าจะตันหรอกไปน้องปุ้นเดินไปเลย
คุณนะทุกคน ที่ช่วยที่น้องมา
ชั้น7นะครับ
แล้ว พี่ไม้จะประมาณอ่ะ
ชั้น7เนี่ยจะเป็นเดินบนดินเลยนะครับดินยอดภูเขาเลยนะครับ
แล้วก็จะมีอันซอกไม้
คุณระวังนะ อาจจะชันนิดนึงครับผมก็ไม่เคยมาตรงนี้เหมือนกันเนาะ ปกติผมจะเดินแค่ชั้น6นะครับเพราะว่าชั้น6จะเป็น ระเบียงไม้นะครับ ชั้น7คือไม่มีเลยนะครับทุกคน
ชั้นเจ็ดนี้นี่จะ ซอกไม้เก่าๆ ค่อนข้างจะเดินยากมาก โอ้บรรยากาศดี สุดใจอยู่ โอ้ตรงนี้ดิน
นี่ครับวิวถือว่าเป็น จุดสูงสุดแล้วนะครับ นี่เดินบนดินเลยนะครับทุกคน
โอ้ตรงนี้อย่างสวย
โอ้โห เป็นอุโมงค์ต้นไผ่นะครับ
โคตรสวยเลย
สวยไหมน้องปุณ
สวยเพราะคุณว่าตรงนี้แหละที่โจโฉเคยมา เห็นรอยตีนโจโฉด้วย ได้เป็นเสียงคนพูดอยู่ข้างล่างนิดนึง
น้องปุณระวังนะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปทางนี้แหละ
ไปทางนี้แล้วค่อยไปทางนู้นแล้วก็กลับไปที่ บ้านของเรา ทางนี้เหรอ
ตรงนี้คือจุดสูงสุดแล้วนะครับ
แต่อันนี้แหละ อันนี้มันเปียกตันแล้วนะพ่อหนุ่ม เช้าที่เรารู้ โอ้ชอบไม้
โอ้ ทางที่เราไป เดินยากมากไม่รู้ว่ามีคนมาหรือเปล่านะ คนอาจจะไม่ค่อยขึ้นมาก็ได้ครับชั้น7ปุณระวังนะปุณ โอ้โหชันชัน น้องปุณระวังนะ
ขาชาแล้วคุณ โอ้ คุณน้องคุณขาชา ขาชาเออ
ระวังนะระวังนะระวังลื่นด้วย
ที่ตกที่ตาย ตรงนั้นเป็นสำหรับที่บิน ฟรี บินได้
เหมือนจะมีเสียงคนอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับ โอ้ เราก็นึกว่าเราขึ้นมา2คนแล้วนะครับ เหมือนจะมีเสียงคนอยู่นะ เดี๋ยว
ลูกคุณว่าทางนี้มาทางนี้
ไปทางไหนน้องปุณ
ลูกคุณว่าทางตรงนั้นที่เราไปทางมามันก็จะออกมาทางนี้
งั้นเราไปทางนี้เลยไป
ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางลัด
เดี๋ยวเราจะให้เด็กนำหน้านะครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีเสียงคนอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ชั้นเดียวกันหรือเปล่านะครับ โอ้
เอาทางตัน
นี่นะครับ นี่คือเป็นหน้าผาของภูทอกนะครับ ที่เราตามหาครับทุกคน คือเราไม่คิดว่า จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นมุมแบบเยอะครับ สวยครับ โอเคเนาะ
ตรงนั้นแหละที่เรา
ไปเดี๋ยวเราจะเดินต่อเลยนะน้องปุณเนาะ
เดินมาทางนี้
ฮะไปไป เรานึกว่าจะไม่มีคนมาแล้วนะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นทางตันนะครับ
ก็ไปทางไหนก็ได้
แต่ที่ไหนได้ตรงนี้คือ มาบรรจบตรงที่ว่าเป็นหน้าผา นี่
มีหมา
เราก็กำลังจะเดินอ้อมนั่นแหละ
ไม่ใช่
น้องปุณระวังน้องปุณ ลงทางไหนนะน้องปุณ น้องปุณมานี่น้องปุณเออ
ไปทางนู้นก็ได้
<laughs>
ไปทางไหน
เราจะหาทางลง ทางลงน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มั้ง
เดี๋ยวเราต้องสำรวจไปเรื่อย
เหมือนเรามาเดินป่าเลยนะครับทุกคน เหมือนเรามาเดินป่าเลยเนาะ โอ้เดี๋ยวนะน้องปุ้นตรงนี้มันจะลงได้ไหมเดี๋ยวนะ ไม่น่าจะมีที่ลงครับตรงนี้
มันไม่
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีที่ลงป่ะน้องปุ้นมาทางนี้น้องปุ้น
ว่าไง คุณว่าที่นี่
หลงแล้วครับก่อน หลงทางแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนทางลงเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้เรากำลังหาทางลงนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปครับ วันนี้เด็กเหนื่อยไหมน้องปุณเหนื่อยไหม
แต่ว่าจะเหนื่อยแล้ว
น้องปุณชิดขวาน้องปุณ
ที่มันเป็นอันนั้นใช่ ขึ้น
ข้างหน้ามีทางลงไหมครับพี่
รถขนดินใช่ไหม
อ๋อ
ค่อยๆเดิน
ขอบคุณครับ
ขึ้นรถขนดิน
ถึงชั้น5นะครับ เราก็จะค่อยๆลงไปชั้น4ลงไปเรื่อยๆ เราลงทางเดิมนะครับ เราลงทางเดิมกับทางที่ขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะ อ้อมไปทางอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ แต่คือผมเอาเด็กมาด้วยนะ ก็จะทางนั้นมันชันอันตรายครับ ก็เลือกที่ว่าจะกลับมาทางเดิมดีกว่า ถือว่า สุดยอดครับ บรรยากาศสวยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมานะครับ ก็คือคุ้มแน่นอนครับ ถ้ามาขึ้นภูทอกสักครั้งนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็มาถึง โถงจะเรียกว่ายังไงอะ เป็นลานนะครับ ที่เดิมแล้วนะครับ ไปครับบุญ นี่ก็จะเป็น ทางที่เราผ่านมานะครับ เราก็จะกลับ โอ้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเราอยู่ไหนครับตอนนี้ สั้นเจ็ดครับหาทางลงกับพ่อ ผมขึ้นอยู่ปากพุ่นแล้วแบบอ้อมมาที่ลงทั้งผีนะ นะครับเห็น ขึ้นมันจะมีบันไดสั้นๆขึ้นอยู่ทางพุ่นนะครับแล้วก็ย่างคือจังเขาทั้งย่างป่าน อ๋อมาบ่ครับหาทางลงกับเห็นกับน้องปุ่นมาเนี่ยคือจังทางมันมีคนขึ้นไปเห็นไหม
ไปแล้วก็บ่เห็น
ฟังทางปุ่นนะครับขึ้นฟังทางปุ่นไหม
อ๋อ
เป็นคนละฝั่ง
ตอนนี้
นัวลงไปแล้ว
ไปคือเจ้าลงไป
ไปตอนนี้เราก็เจอสมาชิกเพื่อนๆเราแล้วครับเราก็จะลงไปแล้วนะครับ ลงทางเดิมครับ จะได้ไม่ชันมาก
หุ่นบ่อยากนี่เนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์
อุโมงค์ดำ
ถึงจะโดนแล้วผมบ่กลับ ย่างก่อน คือเดี๋ยวกัน
น้องปุณฝั่งนี้น้องปุณมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดีกว่าจะได้ไม่ชัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างล่างทีเดียวเลยนะครับ ไปครับทุกคน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาถึงชั้นล่างสุดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เราจะไปเจอกันที่ไหน คอยติดตามครับ
ไปต่อจุดที่2ครับหาดคำสมบูรณ์ครับผม
นี่ครับ แล้วก็เราจะไปจุดที่2คือหาดคำสมบูรณ์ครับเจอกันครับ